สวัสดีครับ ผมเฮียแว่น ToyGun วันนี้เราจะมารีวิวปืน AMW Sniper Rifle นะครับ อันนี้เป็นปืนกระสุนเจล โดยใช้ไฟฟ้านะครับ เรามาดูกัน ตรงนี้กันนะครับ โอเค นี่คือวิธีการประกอบปืนนะครับ โอเค เรามาแกะกันเลย โดยที่ในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับ มาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวลำกล้องปืน กระสุนเจลนะครับ ขนาด 9 มิล ขนาด 9 มิลถึง 11 มิลลิเมตรนะครับจำนวน ถุงละ 300 นัดนะครับ 2 ถุงก็รวมเป็น 600 นัดนะครับ ต่อไปก็เป็น กล่องใส่กระสุนนะครับ แล้วเขาก็จะมีแว่นตาเพื่อความปลอดภัยในการเล่นนะครับ อันนี้จะเรียกว่าสโคปก็ได้ แต่ผมจะเรียกมันว่าที่ใส่กระสุนนะครับ ต่อไปก็คือขาทรายนะครับ เอาไว้ติดปืนนะครับ ต่อไปก็คือแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 700 มิลลิแอมป์ 6 โวลต์นะครับ แล้วก็สายชาร์จครับอย่างสุดท้าย โอเค งั้นเรามาเริ่มประกอบปืนกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือเอาเจ้าลำกล้องนะครับ เสียบเข้าไปตรงปลายปืนนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็กดให้มันแน่น โอเค ตรงนี้นะครับ จะมีสลักไว้ดึงลง เอาไว้ดึงตัวนี้ออกสำหรับคนที่ต้องการเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ใส่นี่ก่อนขาซ้าย เสียบอย่างนี้นะ โอเค ดึงลง ต่อไปก็ใส่สโคปปืน ตัวนี้จะใส่ยากนิดหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเวลาใส่ โอเค ส่วนวิธีการใส่แบตเตอรี่ของปืนตัวนี้ครับ อยู่ที่ด้านพานท้ายปืนนะครับ โดยการแกะตัวนี้ออกนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะมีสายไฟออกมาเนี่ย เราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเลย เสร็จแล้วยัดเข้าไป โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็จะทำการ ใส่กระสุนเข้าไปใน ที่ใส่กระสุนข้างบนนะครับ เรามาดูตรงที่สโคปอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับสำหรับเปิดเลเซอร์นะครับ อย่าลืมดึงตรงนี้ออกนะครับ โอเค เลเซอร์ก็ เห็นไหมเนี่ย ถือว่าชัดพอประมาณนะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่าแสงตรงนี้มันสว่างมากนะครับ โอเค ดูบนตัวปืนกันนะ โอเคมันจะเลื่อนมาอย่างช้าๆนะครับ โอเค สุดโอเค ส่วนสวิตช์เปิดตัวปืนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บก็จะยิง โอเค เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการยิงให้นะครับ ไปรับชมกันเลย การวัดความแม่นยำของ เจ้าของเล่นปืนกระสุนเจลรุ่นนี้นะครับ